สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับ พามาอัปเดตพามาชมไม้อีกหนึ่งตัวหนึ่งรหัสนะครับ ที่มีความสวยงามเรื่องใบเรื่องกิ่งนะครับพี่ๆวังดอกดกวังนารายณ์ผสมกับทองหยิบนะครับ เป็นไม้สไตล์แบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะครับ นี่เลยนะครับ
ยกไปสูงทำไม
นี่ เห็นไหมเอ่ย สวยงามนะครับ ดูใบก่อนนะครับพี่ๆเป็นไม้อีกตัวที่ที่อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆรหัสใหม่นะครับทำการผสมมาใหม่ เพื่อให้ได้ไม้ที่มีความแปลกความหลากหลายในการพัฒนาหรือการผสมชวนชมนะครับ จะได้มีอะไรให้เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับพี่ๆเออนะครับ ฝากติดตามไม้ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับพี่ๆเพราะว่าตอนนี้ไม้ไซส์ไซส์มันจะยังไม่ใหญ่เท่านิ้วโป้งนะครับนี่ถ้าเทียบกับนิ้วโป้งผมนะครับ แต่มีความโดดเด่น เรื่องใบนี่ถือว่า โอ้โห เงามากใบประหลอดจริงๆนะครับ ใบประหลอดมากๆ อีกสักสองเดือน น่าจะได้เปิดแบ่งชุดนี้ เพราะว่าไม้ยังเล็กอยู่นะครับ ให้ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันหน่อยนะครับสำหรับคอคอโซโคแล้วชื่นชอบความใบสวยนะ ความใบสวยของชวนชม พูดถึงเรื่องใบสวย เพื่อนๆก็จะมีความสวยงามต่างกันเนาะนะครับ แต่ละท่านก็จะชื่นชอบต่างกันไปนะครับ แต่อยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือเป็นแบบอย่างนะครับ ความสวยงามของใบ แต่ละท่านจะชื่นชอบไม่เหมือนกันนะครับ แต่รหัสนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมกอดพี่ๆหน่อยนะครับ ฝากไว้ในในอ้อมกอดความความรักและความรู้สึก <laughs> นะครับ แต่ต้องไปลุ้นตัวตัวฟอร์มไม้ว่ามันจะออกในในรูปแบบแบบไหนนะครับ แต่เรื่องใบนี่ถือว่าโดดเด่นเป็นที่โดดเด่นเลยนะครับ พี่มีเยอะไหมจำนวนชุดนี้ทำไว้เยอะไหมพี่ทำไว้เยอะด้วยนะครับ ปีนี้สองเดือนน่าจะได้แบ่งนะพี่เนาะเออนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามไว้ด้วยสองเดือนประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ พี่สมพรบอกมาอย่างนี้ เปิดจองก่อนเลยได้ไหมเนี่ย ไหนเอาแบบสุดๆเลยนะ เผื่อท่านใดชื่นชอบนะครับเอาให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่าเพิ่งจองกันมานะครับพี่ๆพูดเล่นเฉยๆนะครับ นี่ โอ้โห ดูก่อน ป้าดิโท อีกหนึ่งเบอร์หนึ่งรหัส นะครับ บอกเลยว่าสนุก <laughs> สนุกสนุกพี่ๆสนุกสนุก ป้าดิโทดูฟอร์มใหม่ อืม เป็นที่โดดเด่นมากๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยสองเดือน เดี๋ยวเรามาแบ่งกัน นะครับพี่ๆฝาก อ่ะท่านใดที่อยากได้อยู่หรือยังไงก็ สวนชวนชมน้องเฌอร์ลินก็จะมีแบ่งเหมือนกัน นะครับ โอเค